3 เหตุผลที่ Civilization ภาคที่ 7 พลิกโฉมเรื่องของยุคสมัยแตกต่างไปจากภาคก่อนอย่างสิ้นเชิงครับ โดยส่วนตัวผมตื่นเต้นมากนะครับกับการกลับมาอีกครั้งของซีรีส์เกมแนว 4X Turn Based Strategy นะครับ หรือว่าเกมที่เน้นเรื่องของการสำรวจ การขยายเมือง การสร้างอารยธรรม การสู้รบสงครามนะครับ รวมอยู่ในเกมเดียวนะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เก่าแก่มากที่สุดเลยอันหนึ่งนะครับ แล้วก็คงมาตรฐานและคุณภาพเกมเนี่ยมาต่อเนื่องยาวนานมากๆนะครับ ซึ่งในภาคนี้ก็เป็นภาคที่ 7 ที่ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งภาคที่ 7 เนี่ยก็มีการพลิกโฉมเรื่องของ gameplay ในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยไปอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้างมากว่าไอ้ที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงกันแน่นะครับ เรื่องหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากก็คือเรื่องของยุคสมัยนะหรือว่า Ages นะครับ จากยุคภาคก่อนๆที่ใช้คำว่า Era นะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยผมก็จะมาอธิบายเหตุผลที่เขาเปลี่ยนเป็นแบบปัจจุบันในภาคนี้ให้ฟังนะครับ แล้วคุณก็จะได้ลองพิจารณาดูว่าเหตุผลที่เขาเปลี่ยนเนี่ยมันดู make sense หรือเปล่า แล้วฟังดูมันทำให้เกมน่าสนุกขึ้นหรือเปล่านะครับ เรื่องแรกที่มีการพลิกโฉมไปเยอะพอสมควรนะจากภาคก่อนๆนะครับ ก็คือเรื่องของยุคสมัยนะครับ อย่างภาค 6 ภาคที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีด้วยกันถึง 9 ยุคสมัยเลยถ้าเราดูในภาค DLC นะครับ ก็มีตั้งแต่ยุค Ancient ยุค Classical Medieval Renaissance Industrial Modern Atomic Information Future อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมียุคสมัยเนี่ยเยอะมากๆเลยในภาค 6 พอมาเป็นภาค 7 นี้นะครับ ก็มีเหลืออยู่แค่ 3 ยุคเท่านั้นนะ ก็คือยุค Antiquity นะครับ ก็คือยุคโบราณนะครับ ยุค Exploration ยุคแห่งการสำรวจ แล้วก็ยุค Modern ก็คือยุคสมัยใหม่ โดยยุคแรกยุคโบราณเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นยุคที่เป็นรากฐานในการก่อร่างสร้างอารยธรรมของเราขึ้นมานะครับ ก็จะเน้นพวกสังคมการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ การสู้รบโดยใช้แบบหอกดาบธนูโดยเบื้องต้น
The Han captured true grandeur in constructing these wonders,
นะครับก็เป็นยุค ที่ เริ่ม ต้นสร้างรากฐานอารยธรรมขึ้นมานั่นเอง
each a marvel of engineering, a work of beauty.
สำหรับยุคที่ 2 นะครับ ก็คือยุค Exploration Age หรือว่ายุคแห่งการสำรวจนะครับสำหรับยุคนี้เนี่ยผมก็เล่นถึงยุคนี้พอดีนะตอนที่อัดคลิปนี้อยู่นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวเกมเนี่ยพยายามทำให้เราเนี่ยต้องไปสร้างรกราก หรือว่าไปสร้างถิ่นฐานที่อยู่ไกลจากแหล่งที่อยู่เดิมของเรานะครับ ซึ่งเราก็ต้องมีการออกเรือไปยังทะเลลึกไปยังทะเลไกลๆนะครับ แล้วถึงยุคนี้เราก็จะเริ่มไปเจออารยธรรมใหม่ๆ ผู้นำคนใหม่ๆนะที่ในยุคแรกเนี่ยเรายังไม่ได้เจอนะ เพราะว่าในยุคแรกเนี่ยการเดินเรืออะไรพวกนี้มันยังพัฒนาไม่ถึงที่เราจะไปยังทะเลลึกหรือว่าไปยังดินแดนที่มันอยู่ไกลมากกว่าในยุคที่เป็นยุคแห่งการสำรวจได้นะครับ สำหรับในยุคสุดท้ายก็คือยุค Modern Age นะครับหรือว่ายุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่มีความรวดเร็วและมีการก้าวกระโดดอย่างมากนะครับรวมไปถึงความขัดแย้งในระดับ global หรือในระดับนานาชาติเนี่ยที่มีบทบาทมากขึ้นในยุคสุดท้ายนะครับที่เราจะได้เล่นกัน ทีนี้คำถามก็คือผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขามีเหตุผลอะไรนะครับที่เขาเนี่ยเปลี่ยนจากยุคสมัยที่มันมีเยอะๆในภาคก่อนๆภาค 6 ภาค 5 นะครับที่มีแบบ 8-9 ยุคเลยเนี่ยมาเหลือแค่ 3 ยุคอย่างภาค 7 ในปัจจุบัน เรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับผมเนี่ยไปตามอ่านแล้วก็ไปตามฟังสัมภาษณ์ของกลุ่มผู้พัฒนาเกมเนี่ยมาเยอะพอสมควรนะครับ ผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาก็มีการบอกเอาไว้ว่าตอนที่เขาเริ่ม brainstorm ไอเดียเพื่อจะสร้างเกม Civilization ภาคที่ 7 เนี่ยนะครับเขาเริ่มจากการที่เขาเนี่ยไปช่วยกันดูไอ้ Civilization ภาค 6 ภาคก่อนเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นเกมที่มีรีวิวแล้วก็มีความสมบูรณ์สูงมากนะครับเพราะมันพัฒนาต่อเนื่องมี DLC อะไรมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็พยายามหาจุดที่จะปรับปรุงจากภาคที่แล้วขึ้นมาว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับที่จะทำได้ดีกว่าเดิมนะโดยเขาก็พยายามเน้นว่าช่วยมองตัวเกมในภาคที่6อย่างซื่อสัตย์อย่างซื่อตรงนะครับว่ามันมีจุดอ่อนและมีจุดที่พัฒนาตรงไหนได้บ้าง ทีนี้หลังจากที่เขาปล่อยให้ game designer แล้วก็ผู้พัฒนาในทีมเนี่ยนะครับไปพิจารณาอยู่นานเนี่ยนะครับแล้วก็กลับมาคุยกันเนี่ยปรากฏว่าเขาได้คำตอบที่ตรงกันในเรื่องนึงนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่สนุกตรงไหนนะครับคำตอบก็คือ หลายคนเนี่ยเห็นตรงกันว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่สนุกตรงในช่วง late game หรือในช่วงท้ายของเกม ไอ้เรื่องนี้โดยส่วนตัวผมก็แอบรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าเวลาเล่นเนี่ยช่วงต้นเกมกลางเกมเนี่ยมันจะสนุกกว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะแล้วช่วงท้ายเนี่ยมันจะจืดๆกว่านะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยที่ฟังอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะว่ารู้สึกแบบเดียวกันหรือเปล่า แต่ตัวทีม game designer เนี่ยนะครับก็มีการสรุปออกมานะว่า 3 สาเหตุที่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นเหตุให้ช่วงท้ายเกมเนี่ยมันสนุกน้อยลงนะครับข้อแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ snowballing นะครับความหมายที่เขาต้องการจะสื่อคือในช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะ บริหารจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆทุกๆอย่างเนี่ยให้มันดีที่สุดใช่ไหมครับแล้วพอเราทำได้ดีต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าไอ ชนชาติหรือว่าการพัฒนาของเราเนี่ยมัน advance หรือว่ามันก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วมากนะครับแล้วทีเนี้ยพอเข้าสู่ยุคสมัยท้ายๆเนี่ยนะครับมันกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ยเรากับ AI ที่เป็นคู่แข่งเนี่ยก็ เรียกได้ว่าอยู่ห่างกันคนละเลเวลอ่ะคือเรียกว่าคู่แข่งเนี่ยตามไม่ทัน
The Han captured true grandeur in constructing these wonders,
เราแบบไกลมากเลย นะครับหรือ ไม่ก็อาจจะตรงกันข้ามนะก็
each a marvel of engineering, a work of beauty.
กรณีที่เราเล่นอาจจะโหมดยากสุดเลยเงี้ยนะครับก็อาจจะกลายเป็นตรงกันข้ามคือคู่แข่งหรือว่า AI เนี่ยมันนำเราหลายขุมมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราตามไม่ทันนะครับไม่ว่าจะเป็นเวไหนก็ตามเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยมันทำให้ในช่วงท้ายเกมเนี่ยเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราตัดสินใจทางเรื่องต่างๆที่เราตัดสินใจในช่วงท้ายเกมเนี่ยมันส่งผลน้อยนะครับเพราะว่าในช่วงต้นเกมมันส่งผลมาจนมันห่างกันเกินไปละในช่วงท้ายก็เลยไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ ข้อที่2เนี่ยก็คือในช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของการจัดการสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยมากเกินไปนะครับหรือว่ามีเรื่องของ micro management เนี่ยมากเกินไปนั่นเอง ข้อที่2เนี่ยก็คือในช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของการจัดการสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยมากเกินไปนะครับหรือว่ามีเรื่องของ micro management เนี่ยมากเกินไปนั่นเอง สำหรับข้อนี้หลายคนที่เคยเล่นเนี่ยน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับก็คือในช่วงท้ายเนี่ยจำนวนเมืองเรามันก็จะเยอะจำนวน unit ทหารก็จะเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีสิ่งที่เราเนี่ยต้อง multitasking ต้องบริหารจัดการปรับนู่นปรับนี่เนี่ยเยอะแยะเกินไปหมดเลยนะครับแล้วพอมันมีเยอะมากเกินไปเนี่ยเราก็เลยไม่รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรที่มันสำคัญที่สุดจริงๆกันแน่นะเราก็เลยเหมือนไม่ตั้งใจทำให้มันเต็มที่อ่ะ ในส่วนไหนส่วนหนึ่งสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีเยอะจนเกินไปนะครับทำให้ไอ้สิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยมันดูเหมือนมันจะส่งผลเล็กๆน้อยๆไปหมดเลยไม่มีอะไรที่เราทำแล้วมันส่งผลใหญ่ๆมากนักนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลนึงที่ทำให้ช่วงท้ายเกมเนี่ยมันเริ่มจืดๆสำหรับใครหลายๆคน แล้วก็เหตุผลหลักๆข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือมันจะมีผู้นำหรือว่าอารยธรรมบางชนชาติเนี่ยที่มันมี skill โบนัสที่ส่งเสริม ความสามารถบางอย่างในช่วงท้ายเกมนะครับแล้วจากเหตุผลข้อแรกเรื่อง snowballing เนี่ยที่เวลาคนเล่นในช่วงแรกๆแล้วทำได้ดีหรือว่าทำได้ไม่ดีเนี่ย พอมาถึงยุคท้ายๆ ความสามารถหรือความก้าวหน้ามันห่างชั้นกับคู่แข่งมากๆเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ ตัว leader หรือว่าอารยธรรมที่ มีความได้เปรียบในช่วงท้ายเกมเนี่ยคนไม่ค่อยจะเลือกเล่นกันนะครับเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกไป จากเหตุผลที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันก็ยืนยันด้วยตัวเลขตัวหนึ่งที่ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขามีการเปิดเผยออกมาก็คืออะไรรู้ไหมครับทุกท่าน ก็คือผู้เล่นเกม Civilization ภาค 6 เนี่ยซึ่งมีปริมาณมหาศาลมากนะครับ เขาบอกว่าเกินครึ่งนะฮะไม่เคยเล่นเกม Civilization จบแม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วก็เลยกลายมาเป็นโจทย์หลักของภาคนี้นะครับก็คือเขาอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นเกม Civilization ภาค 7 เนี่ยสนุกในทุก 3 ช่วงนะครับก็คือช่วงต้นช่วงกลางแล้วก็ช่วงท้ายเกมนะครับโดยคอนเซปต์ที่เขาออกแบบมาเนี่ยก็คือเขาเปรียบเหมือนทั้ง 1 เกมเนี่ยเป็นหนังสือสักเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็แบ่งออกมาเป็น3 chapter 3 ตอนใหญ่ๆนะครับแล้วเวลาขึ้น chapter ใหม่เนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งคล้ายๆกับอย่างนั้นนะครับจากที่ผมได้ลองเล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะว่าผมเนี่ยจะเข้าแค่ช่วงexploration ไปรอบเดียวนะครับแต่ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือมันเหมือนมี early game มีช่วงต้นเกมรอบที่2โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็แต่ละ chapter หรือว่าแต่ละยุคสมัยเนี่ยนะครับก็จะมี เป็น mission หรือว่าสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ตามเป้าประสงค์ของแต่ละชนชาติ หรือแต่ละสถานการณ์เนี่ยที่แตกต่างกันนะครับในแต่ละยุคสมัยนะครับ แล้วก็จะได้เอาสิ่งเหล่านั้นไปส่งผลในยุคสมัยถัดไปด้วยเช่นกันนะครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็คือพอเราขึ้นยุคสมัยใหม่เนี่ยมันรู้สึกถึงเป็น Early Game อีกรอบหนึ่งจริงๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผู้สร้างเกมเนี่ยเขาพยายามจะทำให้เกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาให้ได้นะครับ